สวัสดีครับมาพบกับรายการอีหยังวะ EP 21 นะครับผม รายการอีหยังวะเป็นรายการที่เอาข่าวทั่วโลกทั่วประเทศไทยทั่วโซเชียลมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่งดูเฮ้ยอีหยังวะบนโลกนี้มีด้วยเหรอ ใครชื่นชอบรายการนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะฮะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมเสนอแนะกันมาได้นะครับผม แท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกันนะครับพร้อมพวกคุณ แล้วก็อย่าลืมครับ แชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับคุณและเป็นการช่วยสนับสนุนช่องเราไปด้วยนะฮะ สุดยอดไปเลย ไปวันนี้มีเรื่องอย่างวะมากมายแน่นอนครับไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างไป หรือครูจะเถียงล่ะหรือครูจะเถียงเมื่อครูให้คัดลายมือคำว่าแม่หนึ่งหน้าสิ่งที่ได้คือกุมหัวแล้วนะ ใช่ <laughs> ดูจากรูปปรากฏไอ้นั่นแหละ เป็นกูที่อย่างเครียดนะคัดลายมือครึ่งหน้าเนี่ย ไปดูเนื้อข่าวย่อๆกันดีกว่านะครับเมื่อครูให้น้องคัดลายมือคำว่าแม่หนึ่งหน้ากระดาษครับน้องเลยเขียนคำว่าแม่ใหญ่มากเข้าหน้ากระดาษแทนครูเถียงไม่ออกจริงๆ ทำไมยุคกูไม่เขียนแบบนี้วะ ไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะฮะ เรียกว่าเป็นเด็กฉลาดที่ตีโจทย์ได้แตกกระจายแบบสุดๆครับทำเอาครูถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียวเมื่อเจอคำตอบการบ้านแบบนี้ต้องยอมให้กับพลังงานความสร้างสรรค์ของนักเรียนจริงๆครับ เป็นกูก็ยอมอ่ะ โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์โดยผู้ใช้งาน Facebook บัญชีนะครับอาร์ตี้เขตวิทย์นะครับโดยเขาแชร์ผลงานการบ้านวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นป .1 ที่บอกว่าความคิดสร้างสรรค์คือเต็ม10ไม่มีหักด้วยฮะ โดยโจทย์ข้อนี้ระบุว่าให้ฝึกคัดลายมือคำว่าแม่หนึ่งหน้ากระดาษด้วยตัวบรรจงครับแต่ผลงานของน้องทำเอาครูอึ้งกรรมการอึ้งเพราะว่าน้องเขียนคำว่าแม่มาหนึ่งหน้ากระดาษจริงๆแต่เขียนตัวใหญ่มากแบบว่าตะโกนคำว่าแม่ <laughs> ไปเรียกแม่อย่างเงี้ยเหรอ หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ไปครับก็เรียกว่าเป็นไวรัลสุดฮาที่มียอดไลค์กว่า 2,500 ครั้งครับและมียอดแชร์มากกว่า 1,300 ครั้งและยังมีคอมเมนต์มากมายเข้ามาฮากับคำตอบของน้องกันมากมายครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ หรือครูจะเถียงหัวไวมากรวมไปถึงเอ้าน้องไม่ผิดนะ ใช่ เอาคนออกข้อสอบรู้สึกผิดเลยฮะ เข้าใจได้นะครับเนี่ย แกเผ็ดขาแซวสาวเดินกลับบ้านในดึกโดนแก๊งหนุ่มตามแซวหันไปพุ่งเข้าใส่ด้วยท่านี้วิ่งหนีกันกระเจิงครับ ไปดูเนื้อข่าวย่อๆกันดีกว่านะฮะ ที่ไต้หวันนะครับผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินทางกลับบ้านตอนดึกครับมีผู้ชาย3คนครับเดินตามหลังแล้วแซวเธอครับเธอจึงหันกลับมาเงยหน้าส่ายหัวกลอกตากลายเป็นซอมบี้พุ่งกระโจนใส่พวกผู้ชายครับจนพวกผู้ชายตกใจหนีตายแบบไม่คิดชีวิตครับ มันกูก็หนี แต่กูจะไม่แซวนะ น่าสนใจนะครับเนี่ย ไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะครับเอาละฮะเอาคืนคุกคามครับสาวเดินกลับบ้านดึกๆเจอแก๊งสามหนุ่มตามแซวครับตัดสินใจแก้เผ็ดแบบไม่เหมือนใครครับกลายร่างเป็นซอมบี้พุ่งใส่วิ่งหนีกันกระเจิงครับ สุดยอดไปเลยเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2567 ครับเจ้าของเรื่องโพสต์บทความบน DCAT ครับฟอรัมยอดเยี่ยมของชาวไต้หวันโดยมีชื่อเรื่องว่าโดนเรียกว่าสาวสวยบนถนนครับมีเรื่องราวอยู่ว่านะครับเธอเลิกงานเวลา 4 ทุ่มของวันที่ 6 มกราคมครับระหว่างเธอเดินทางกำลังกลับบ้านมีผู้ชาย 3 คนเดินสวนไปหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีครับชายกลุ่มนั้นก็เปลี่ยนมาเดินตามครับพร้อมทั้งส่งเสียงหัวเราะและหยอกล้อเธอครับ เอาได้ดีในเวลานี้ครับผู้ชายคนหนึ่งในกลุ่มผิวปากใส่เธอครับแล้วตะโกนว่าสาวสวยแต่สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับคือแทนที่ที่หญิงสาวจะรีบเดินออกไปจากพื้นหลีกหนีความขัดแย้งหรือการแซวครับเธอกลับเงยหน้าขึ้น45 องศาแล้วก็ส่ายหัวกรอกตากลายร่างซอมบี้อย่างกระทันหันครับแล้ววิ่งใส่พวกเขาอย่างเหมือนจะกัดกิน เฮ้ยน่ากลัวนะ ไม่เหมือนกลัวแบบเวลาถ้าบางคนเขาสู้อย่างเงี้ยทำไงอะ น่ากลัวเหมือนกันนะแต่ยังว่าครับไม่แน่หรอกสัญชาตญาณของมนุษย์คืออาจจะหนีก็ได้นะครับแต่การตอบโต้อย่างไม่คาดคิดครับทำให้เหล่าชายหนุ่มตื่นตกใจครับพร้อมกับสบถคำหยาบแล้ววิ่งหนีตายอย่างไม่คาดคิดชีวิตนะครับขณะที่หญิงสาวได้แต่หัวเราะเมื่อมองภาพนั้นแล้วบ่นพวกเขาเบาๆว่าหยาบคายจริงๆ ก็มึงไปเริ่มเขาก่อนอะ ใครเขากลัวปะวะ ทันทีที่บทความนี้ถูกเผยแพร่ออกมาครับก็ทำให้ชาวเน็ตถกเถียงกันอย่างดุเดือดชาวเน็ตคอมเมนต์กันว่าคุณตลกมากตลกมากๆความกลัวของคุณอยู่ที่ไหนตลกมากๆคุณเป็นปรมาจารย์แห่งการจัดการแก๊งพวกนี้ยอดเยี่ยมฉันก็อยากทำแบบนี้เหมือนกันจบสบายๆเลย สุดยอด ออกไปแนวชื่นชมทางผู้หญิงที่มีวิธีการป้องกันตัวอย่างดีนะฮะ อย่างไรก็ตามครับชาวเน็ตบางคนคิดว่าพฤติกรรมของเจ้าของโพสต์ครับอาจมีผลตรงกันข้ามก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับเช่นถ้าพวกเขาตกใจแล้วเข้ามากอดคุณล่ะคุณควรวิ่งหนีก่อนที่พวกเขาจะวิ่งหนีคุณด้วยซ้ำครับซึ่งประเด็นนี้ผู้โพสต์ได้ตอบอย่างง่ายๆว่า เป็นพฤติกรรมส่วนตัวและไม่ได้นำให้ลอกเลียนแบบครับอาจมีวิธีจัดการกับผู้คุกคามอื่นได้ดีกว่านี้แน่นอนครับ ก็น่ากลัวอยู่นะครับ เพราะพฤติกรรมการกลัวของแต่ละบุคคลแสดงออกมาไม่เหมือนกันนะฮะ บางคนคือหนีบางคนคือต่อสู้บางคนคือนิ่งวิเคราะห์ครับอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งเขาเรียกว่าอะดรีนาลีนหลั่งออกมานี่คือผมว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัวอยู่นะครับเพราะว่า reaction แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะฉันก็ฟังเป็นวิจารณญาณไปแล้วกันฟังเป็นเรื่องโจ๊กๆไปนะครับไปหนูลูกพ่อแกล้งถามแม่แก่น่าเกลียดเปลี่ยนแม่ใหม่ดีไหมลูกชายตอบประโยคเดียวใบหน้าชาแทนเลย เอาไปดูกันดีกว่าครับว่าเด็กตอบหรืออะไรยังไงครับไปเนื้อข่าวย่อๆครับที่จีนครับพ่อลองแกล้งถามลูกครับแม่แก่น่าเกลียดขนาดนี้แล้วสนใจอยากจะเปลี่ยนแม่บ้างไหม น้องจึงตอบกลับมาแม่ของพ่ออายุมากกว่าแม่ทำไมพ่อของแม่ไม่หาใหม่ล่ะ อย่าล้อเล่นกับเด็กนะฮะ อันนี้คือแบบย่อๆ เดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในข่าวนี้กันบ้างครับไปพ่อแกล้งถามลูกชายอยากเปลี่ยนแม่ใหม่ไหมย้ำแม่แก่น่าเกลียดลูกตอบมาประโยคเดียวฟังแล้วหน้าชาแทนนะครับโอ้โหเว็บไซต์พานุพาพัวนะครับอ่านผิดต้องขออภัยครับรายงานว่ามีคลิปวิดีโอถูกแชร์กันมากในโซเชียลเน็ตเวิร์กของจีนครับเมื่อคุณพ่อรายหนึ่งบันทึกคลิปวิดีโอช่วงเวลาที่เขาแกล้งถามลูกชายตัวน้อยครับซึ่งคำตอบของลูกชายทำเอาให้คุณพ่อที่ถามและตั้งคลิปอยู่นะครับหน้าชากันไปตามๆมันฮะ มันตบมาเลย โดยขณะที่เด็กชายกำลังเล่นอยู่บนเตียงครับพ่อของเขาหยิบกล้องขึ้นมาแล้วหันไปหาลูกชายแล้วพูดว่าบอกพ่อทีลูกจะเปลี่ยนแม่ของลูกไหมเมื่อเห็นว่าลูกสับสนจึงครุ่นคิดเล็กน้อยผู้เป็นพ่อจึงพูดต่อไปว่านะครับแม่ของลูกแก่และน่าเกลียดมากเลยต้องหาแม่เพิ่มไหม ไม่ได้เหรอ หลังจากลูกที่ได้ยินสิ่งที่พ่อพูดนะครับลูกชายก็มีสีหน้าไม่มีความสุขเลยเด็กชายก็ตอบไปตรงๆว่าแม่ของพ่ออายุมากกว่าแม่ทำไมไม่หาแม่ใหม่ล่ะผู้เป็นพ่อถึงกับอึ้งเมื่อได้ยินลูกชายพูดครับก่อนที่จะระเบิดเสียงหัวเราะออกมานะฮะ ก็เด็กเขาซื่อ เขาไม่รู้จะพูดอะไรอีกครับแต่ก็รู้สึกหน้าชาเล็กน้อยครับพอลูกชายพูดจบก็เดินจากไปเหมือนไม่อยากพูดอะไรกับพ่อเขาอีกครับ กูรู้เหมือนกันกูก็เป็นกูจะหยิบอะไรฟาดนิดนึงด้วย ชาวเน็ตหลายคนต่างชื่นชมคำตอบที่ดีของเด็กชายผู้น่ารักคนนี้ต่อพ่อของเขาครับนอกจากนี้ครับทุกคนยังวิพากษ์วิจารณ์พ่อที่พูดจาแย่ๆเกี่ยวกับแม่ต่อหน้าลูกด้วยครับ โซเชียลเน็ตเวิร์กจีนนี่น่ากลัวเหมือนกันนะ <laughs> เหมือนทวิตเตียนของไทยเลย เข้าใจดีครับน่ากลัวนะทำไมตัวดำแบบนี้ครับหนุ่มหวังฟินครับแฟนทำสปาให้ทั้งตัวช็อกตื่นมาทีตัวดำเมี่ยมครับฟังเหตุผลแล้วร้องฮะบอกเลิกทันทีครับ เดี๋ยว <laughs> ได้เหรอวะ <laughs> ที่จีนครับแฟนสาวทำสปาผิวให้ชายหนุ่มครับเมื่อตื่นขึ้นมาครับชายหนุ่มตกใจมากผิวเขากลายเป็นสีดำทั้งตัวนะครับตอนที่นั่งแท็กซี่คนขับยังเข้าใจว่าเขาเป็นคนผิวสีครับเพื่อนๆหัวเราะเยาะเขาครับแฟนสาวบอกว่าที่ทำไปเพราะอยากหยอกล้อเล่นกับชายหนุ่มครับชายหนุ่มจึงตัดสินใจเลิกกับแฟนทันทีครับ ไหวไหมเนี่ย เป็นเรื่องครับหนุ่มจีนหลงกลอุบายแฟนสาวครับนอนให้ทำสปาเพลินๆครับตื่นอีกทีกลายมาเป็นหนุ่มผิวสีครับฟังเหตุผลแกล้งแรงยิ่งฉุนขอเป็นโสดดีกว่า โอ้โหตามรายงานพบว่านะครับระหว่างที่ออกเดทกันอยู่นั้นครับจู่ๆหญิงสาวก็เสนอจะทำสปาทั้งตัวให้แฟนหนุ่มครับซึ่งเขาก็ตอบตกลงอย่างมีความสุขครับเธอจึงเริ่มทาโลชั่นบำรุงผิวสีดำลงบนผิวขาวๆของเขาครับและบางทีครับอาจจะสบายตัวเกินไปครับเขาจึงผล็อยหลับไปด้วยความเพลิดเพลินครับผม ชายหนุ่มหลับไปเป็นเวลานานมากครับและตื่นขึ้นมาต้องตกใจเมื่อพบว่าแฟนสาวกลับไปแล้วครับที่ช็อกกว่านั้นคือเนื้อทั้งทั่วร่างกายของเขากลายเป็นสีดำครับเขายังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแฟนสาวจะแกล้งกันแรงขนาดนี้นะฮะ โอ้ยกูไม่รู้จะกั้นขำอะไรเหมือนจะอ่านผิดอ่านถูกด้วย สุดท้ายเขาต้องนั่งแท็กซี่กลับไปหอพักด้วยความตื่นตระหนกครับถึงแม้โชเฟอร์แท็กซี่ก็จะเข้าใจผิดว่าเขาเป็นคนแอฟริกันด้วยครับจึงพูดภาษาอังกฤษด้วยเพราะกลัวว่าจะไม่เข้าใจภาษาจีนครับซึ่งทำให้เขาเขินอายมากจริงๆเข้าใจแล้วและสิ่งที่ทำให้เขาโกรธขึ้นมากไปอีกก็คือนะครับหลังจากนั้นกลับมาหอพักที่มหาลัยแล้วนะครับเพื่อนๆก็เอาแต่ล้อเลียนและหัวเราะเยาะครับแถมยังเข้าใจผิดว่าเขาจงใจเปลี่ยนสีผิวให้ตัวเองเป็นหนุ่มผิวสีนะครับโอ้ เพื่อนนี่ตัวดีนะมึงสิ่งต่างๆครับที่เจอมาทำให้เขาขุ่นเคืองและอยากจะลงโทษแฟนสาวครับด้วยเหตุผลนี้เขาจึงรู้สึกว่าต้องหาแฟนสาวให้เจอและถามต่อหน้าว่าทำไมเธอถึงทำแบบนี้ครับเขาจึงตัดสินใจไปหาเธอที่ทำงานแต่กลับพบว่าเธอลาออกไปแล้วทำให้เขารู้สึกว่าพังทลายลงจริงๆครับ โอ้โหแต่โชคยังดีครับสุดท้ายเขาก็ยังติดต่อแฟนสาวได้ในภายหลังครับแต่เมื่อถามถึงเรื่องสปาในวันนั้นครับเธอกลับเพียงแต่ยิ้มและอธิบายว่าแค่ล้อเล่นครับคำตอบง่ายๆครับทำเอาเขาไปไม่เป็นครับยิ่งนึกถึงประสบการณ์ของตัวเองและมองใบหน้าที่สดใสของแฟนสาวในที่สุดครับชายหนุ่มก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปตัดสินใจขอเลิกกับแฟนสาวทันทีเลยนะครับผม โอ้โหสุดยอดไปเลยฮะ น่าสงสารจริงๆนะฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ EP นี้นะถ้าชื่นชอบลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับแล้วก็อย่าลืมแท็กคนที่รักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับคุณครับแล้วก็อย่าลืมครับเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะเป็นการช่วยสนับสนุนช่องและเป็นการเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกันนะครับผม เรื่องแกล้งแรงนี้น่ากลัวนะฮะเรื่องสุดท้าย น่ากลัวว่าตัวเองจะทนไม่ไหว